สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการทำทองม้วนนะครับทำทองม้วน อันนี้เป็นเตาถ่านแบบสมัยปู่ย่าตายายเขาก็ทำมาอย่างนี้นะครับ แต่ตั้งแต่เดิมนะครับ เวลาจะพลิกทีก็ยกแล้วก็พลิก มันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับค่อนข้างจะลำบาก ถ้าเป็น พอทำไปนานๆก็อาจจะปวดแขนได้นะครับ ปวดแขนปวดไหล่ได้ครับพลิกก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับพลิกไปพลิกมานะครับ ปัจจุบันก็เขาจะพัฒนา มาเป็นเตาแบบนี้แล้วนะครับ คืออันนี้เราไม่เวลาพลิกกลับด้านหน้ากลับหน้าเราไม่จำเป็นต้องยกแล้วนะครับ ก็แค่หมุนนะครับ มันมีจุดหมุนของมันอยู่หมุนนะครับ หมุน หมุนแล้วก็ยก มีที่พิงเรียบร้อยนะครับ หมุนยกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำไปทำทั้งวันก็ไม่ปวดแขนนะครับ ส่วนตัวเก่าตัวนี้ก็ถ้าทำนานๆก็จะปวดแขนนะครับ ทำมันจะไม่ค่อยได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่นุ่นก็พัฒนาขึ้นให้สะดวกขึ้น ให้สะดวกสบายขึ้นนะครับทำนานๆก็ไม่ปวดแขนปวดไหล่นะครับ ครับสวัสดีครับ